ธรรมะใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าให้พ่อไว้ พ่อถ่ายทอดให้แก่ลูก ทรัพย์สมบัติทั้งหมดนี้ ขอลูกจงถือว่านั่นคือตัวแทนของพ่อ เพราะว่าชีวิตของพ่อนี้ พ่อไม่แน่ใจนักว่าจะมีอายุยืนยาวอีกสักกี่ปี ขอลูกทั้งหลายจงอย่าถือขันธ์ห้าของพ่อนี้เป็นสำคัญ ปฏิปทาใดที่เป็นที่ชอบใจ และไม่เกินวิสัยของลูก ขอลูกจงทำ และจงรักษาอภิญญาสมาบัติไว้ ขณะใดที่ใจของลูกยังรักษาอภิญญาสมาบัติไว้ รักษาปฏิปทาสาธารณประโยชน์ ขณะนั้นลูกจงภูมิใจว่าพ่ออยู่กับลูกตลอดเวลา ถึงแม้ว่าร่างกายของพ่อจะสลายไป แต่ใจของพ่อยังอยู่กับใจของลูก ลูกจะไปไหนก็ชื่อว่าพ่อไปด้วยช่วยลูกทุกประการ นี่เป็นคำสอนหนึ่งที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานของเราได้เคยพร่ำสอนอยู่เป็นนิจ ด้วยความเมตตาและความวิริยะอุตสาหะของท่าน แม้จะเหนื่อยยากและเจ็บป่วยอยู่ตลอดเวลา แต่ท่านก็ไม่ได้ย่อท้อในการโปรดสั่งสอนเหล่าบรรดาลูกหลานทั้งหลาย หลวงพ่อเคยพูดไว้เสมอว่า ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ จะพยายามสงเคราะห์คนจนถึงที่สุด ถ้ายิ่งเขาตั้งใจมาเอาดี มาเอาธรรมะ ถึงจะป่วยหนักอย่างไร ก็ต้องออกมาหาเขา ถึงจะตายก็ยอม และสถานที่หนึ่งที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อไม่เคยละเลย ในการเดินทางมาโปรดสั่งสอนลูกหลานที่กรุงเทพทุกต้นเดือน นั่นก็คือบ้านสายลม สถานที่ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เคยปรารภอยู่เสมอว่า ที่บ้านสายลมนั้น นักบุญทั้งนั้น เขามารวมตัวกันที่นั่น หยุดไม่ได้ ต้องไปสงเคราะห์เขา ซึ่งหลวงพ่อก็ได้ปฏิบัติเช่นนั้นเรื่อยมา ตราบจนวาระสุดท้ายของขันธ์ห้า ทั้งนี้ในปัจจุบัน พระครูปลัดอนันต์พัทยาโน เจ้าอาวาสวัดท่าซุงองค์ปัจจุบัน ยังได้สืบสานเจริญรอยตามพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ในการมาโปรดญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่บ้านสายลม เป็นประจำทุกต้นเดือน โดยที่พลอากาศโทหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์ เจ้าของบ้าน พร้อมด้วยบรรดาบุตรธิดา ก็ได้ประวารณาให้บ้านสายลม เป็นสถานที่สอนพระกรรมฐานโปรดลูกหลานของหลวงพ่อสืบไป เป็นที่ทราบกันดีว่าบรรดาลูกหลานและพุทธบริษัททั้งหลายที่ศรัทธาในคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนับวันก็จะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ท่านพระครูปลัดอนันต์จึงได้ทำการขยายสถานที่บ้านสายลม โดยได้ซื้อที่ดินซึ่งอยู่ติดกันและได้สร้างเป็นอาคารสอนพระกรรมฐานเพื่อให้เป็นสัดส่วนและรองรับผู้ศรัทธาที่มาเจริญพระกรรมฐานซึ่งมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นโดยมีกำหนดการดังนี้ วันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาเที่ยงตรงผู้ที่ต้องการฝึกพระกรรมฐานแบบมโนมยิทธิทั้งผู้ฝึกใหม่และผู้ที่เคยฝึกได้แล้วให้ไปแจ้งความประสงค์กับเจ้าหน้าที่ณอาคารเจริญพระกรรมฐานส่วนผู้ที่สนใจหนังสือเทปธรรมะรวมทั้งวัตถุมงคลก็ได้จัดจำหน่ายอยู่ชั้นล่างของอาคารดังกล่าว สำหรับญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่ต้องการถวายสังฆทานท่านพระครูปลัดอนันต์พัทยาโนเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันได้เจริญศรัทธาญาติโยมอยู่ณอาคารบ้านสายลมหลังเดิมซึ่งณที่นี้ในเวลาเที่ยงตรงของวันเสาร์วันอาทิตย์และวันจันทร์จะมีการเจริญพระกรรมฐานแบบสุขวิปัสสโก บ้านสายลม แหล่งปฏิบัติธรรมสถานที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานใช้โปรดสั่งสอนเหล่าบรรดาลูกหลานทั้งหลายของท่านให้เจริญศรัทธาและตั้งมั่นในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งยังเป็นสถานที่บ่มเพาะและขัดเกลาผู้หวังจะหมดกิเลสไม่ว่าท่านผู้นั้นจะมาณสถานที่แห่งนี้เมื่อใด พบหลวงพ่อหรือไม่ก็ตามแต่คำสั่งสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานจะยังดังกึกก้องอยู่ณสถานที่แห่งนี้ตลอดไป